I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ช็อกจอร์จินโญ่ วานเดรุมเจอข่าวช็อกหลังมีคำยืนยันออกมาว่าเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกหน้าแข้งแตกในขณะการฝึกซ้อมและถูกหามออกจากสนามซ้อมเพื่อเตรียมผ่าตัดด่วนในทันทีหลังเพิ่งย้ายมาร่วมทีมโรม่าได้เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นโดยณตอนนี้สถานการณ์ของเขากับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนั้นเลือนลางเต็มทีแล้วและมีความเสี่ยงสูงว่าอาจจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาไม่ทันเรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกทีเดียวเลยนะครับหลังจากที่จินนี่ ไวนัลดุมซึ่งย้ายจากเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงไปซบตักโรม่าทีมของโจเซ่มูรินโญ่โดยล่าสุดนะครับสื่อของอิตาลีก็รายงานมาว่าเจนี่ ไวนัลดุมได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกหน้าแข้งแตกในขณะฝึกซ้อมและถูกหามออกจากสนามและเตรียมผ่าตัดครั้งยิ่งใหญ่ในทันทีนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวเศร้านะฮะก็ขอให้หายไวๆนะครับสำหรับจอร์จินโญ่ วานัลดุมช่วงนี้ดวงตกจริงๆนะฮะโอ้โหขอให้หายไวๆนะครับน่าสงสารจริงๆนะครับ ลิเวอร์พูลพิการแมนยูขาดความมั่นใจเจาะห้าประเด็นก่อนเกมแดงเดือด เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลและเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีภารกิจสำคัญในการนำลูกทีมลงดวลศึกแดงเดือดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้โดยสองผู้จัดการทีมต้องพยายามเรียกฟอร์มของลูกทีมกลับคืนมาให้ได้หลังพวกเขายังควานหาชัยชนะไม่ได้เลยในซีซั่นนี้โดยหงแดงและปีศาจแดงต่างมีปัญหาเมื่อรายแรกนักเตะบาดเจ็บเพียบแถมโดนแบนอีกด้วยส่วนผู้เล่นเจ้าบ้านฟอร์มตกขาดความมั่นใจยกกระปิดังนั้นหากทีมไหนคว้าสามแต้มได้อาจจะทำให้พวกเขากลับสู่เส้นทางที่เหมาะสมกันเลยทีเดียววันนี้เรามาดูห้าประเด็นก่อนเกมแดงเดือดกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่กาเซมิโร่อาจได้แค่ดูในศึกแดงเดือด หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันว่าได้เซ็นสัญญากับกาเซมิโร่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแน่นอนว่านี่คือหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญที่แฟนบอลปีศาจแดงเฝ้ารอมานานเพราะพวกเขาจะได้เห็นกองกลางชั้นดีที่จะเข้ามาคุมจังหวะการเล่นให้กับทีมแมนยูและจะไม่ต้องเห็นคู่นรกแตกสกอตแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดอีกต่อไปแล้วอย่างไรก็ตามดาวเตะทีมชาติบราซิลอาจจะไม่ได้ลงสนามในเกมแดงเดือดในวันจันทร์นี้เนื่องจากนักเตะยังมีปัญหาเรื่องของวีซ่าทำให้ไม่สามารถลงทะเบียนได้ทันทีดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่เหล่าบรรดาสาวกเรสอาร์มี่จะได้เห็นแม็กเฟร็ดลงสนามในแมตช์สำคัญนี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปนะครับ ประเด็นที่สองแนวรุกสองทีมยังต้องปรับอีกเยอะ ลิเวอร์พูลได้ชื่อว่าเป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันเป็นอย่างมากในช่วง สองถึงสาม ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่สำหรับในซีซั่นนี้ต้องยอมรับว่าแดนหน้าของพวกเขาค่อนข้างมีปัญหา เพราะมีการเปลี่ยนเทกำลังสำคัญเมื่อซาดิโอมาเน่อำลาทีมไปเล่นกับไบเยิร์นมิวนิกแม้พวกเขาจะได้ดาร์วินนูเยสเข้ามาร่วมทัพแต่นักเตะเล่นแบบเก้ๆกังๆจังหวะการจับบอลและการยิงประตูยังไม่เนียนตาสมัยอยู่กับเบนฟิก้าแถมยังโดนแบนสามเกมจากใบแดงนัดเสมอกับคริสตัลพาเลซงานนี้เจอร์เก้นคล็อปต้องฝากความหวังในการทำประตูเอาไว้กับลุยส์ดิอาซโรเบโตเฟอร์มิโนและโมเมซาลาขณะที่แมนเชสเตอร์ออกอาการหนักยิ่งกว่าเพราะแนวรุกของเขาจนถึงณตอนนี้ยังไม่มีชื่ออยู่บนสกอร์บอร์ดเลยทั้งมาคัส แรชฟอร์ดคริสเตียโนโรนัลโดจาดานซันโชฟอร์มยังออกทะเลส่วนกำลังสำรองอย่างแอนโทนีอีลังกา ผลงานยังไม่สามารถฝากความหวังเอาไว้ได้เลยดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่อริกเทนฮากต้องพยายามปรับแก้ไขแบบเกมต่อเกม ประเด็นที่สามลิเวอร์พูลพิการแมนยูขาดความมั่นใจแม้ว่าช่วงสองซีซั่นที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์จะเป็นเบี้ยล่างให้กับคู่อริตลอดกาลมานานแต่สำหรับฤดูกาลนี้หลายๆสถานการณ์ทำให้เกมแดงเดือดมีความสูสีกันเนื่องจากตั้งแต่ต้นซีซั่นลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่พิการอีกครั้งเมื่อพวกเขามีผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวถึงสิบคนเลยทีเดียวแถมอีกหนึ่งคนก็ติดโทษแบน โดยเฉพาะในแผงกองกลางมิดฟิลด์และแดนหน้าที่ขาดผู้เล่นตัวหลักอย่างโจโกเมสอิบไรมาโกนาเต้ติอาโกอาคันโตราเคอร์ติส โจนและดิโกโชตาส่วนดาวินนูเยสก็ต้องไปพักสงบสติอารมณ์จากพฤติกรรมที่ขาดความยั้งคิดขณะที่ไปแสดงแม้ว่ามีผู้เล่นตัวหลักอยู่ครบครันแต่สิ่งที่พวกเขาขาดหายไปในเวลานี้ก็คือความมั่นใจ ส่วนจุดที่แฟนผีโปรเจกต์หวั่นที่สุดนั่นก็คือคู่หูเซนเตอร์แบ็กที่มีความเป็นไปได้ว่าอริกเทนฮากจะดรอปฮาร์รี่แม็กไกวร์และใช้งานลิซานโดมาร์ติเนสกับราฟาเอลวารานซึ่งในรายของกองหลังชาวอาร์เจนตินาเพิ่งโดนเผาเครื่องมาสองเกมติดก็ดูท่าทางว่าเจ้านายใหญ่เลือดฮอลแลนด์จะเชื่อมั่นในศักยภาพของเขามากกว่ากัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเขามองเลยว่าหงแดงไม่ใช่ทีมที่เน้นใช้ร่างกายปะทะและไม่มีกองหน้าตัวใหญ่ฉะนั้นจังหวะอันตรายลูกโด่งน่าจะน้อยกว่าไบรตันและเบรนท์ฟอร์ด ประเด็นที่สี่ซาร่าสุดอันตรายในเกมแดงเดือด เป็นที่ทราบกันดีว่าซาร่าคือนักเตะที่อันตรายที่สุดของเดอะเรดและเป็นตัวความหวังในเกมรุกของสโมสรและจะพวกเขาไม่มีซาดิโอมาเน่อีกแล้วขณะที่ลุยส์ดิอาซก็สามารถปั่นป่วนเกมรับของคู่แข่งได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ยังขาดความเฉียบคมแม้เกมล่าสุดจะยิงประตูสวยงามก็ตามย้อนกลับไปที่บังโมต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งที่ขู่เกมรับเจ้าบ้านได้ดีเสมอเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา King of Egypt เพิ่งสร้างสถิติเป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ยิงแฮตทริกในโอลด์แทรฟฟอร์ดนับตั้งแต่เฟรชฮาวเคยทำได้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก และที่สำคัญพวกเขายังถล่มคู่อริร่วมชาติคาบ้านถึง ห้าศูนย์ และเมื่อรวมสกอร์เย้าเยือนไปแสดงสุดช้ำเสียไปถึง เก้า ประตูเลยทีเดียวนอกจากนี้ซาร่ายังเป็นนักเตะคนแรกที่สามารถยิงประตูแมนเชสเตอร์ได้ถึง ห้า ลูกในฤดูกาลเดียว ส่วนแดงเดือดในวันจันทร์นี้อาจจะเพิ่มสถิติได้หรือไม่สาวก The Kop ต้องไปลุ้นกันหน่อย ประเด็นที่ห้า สถานการณ์บีบให้ต้องชนะทั้งสองทีมตอนนี้แฟนบอลแมนยูและลิเวอร์พูลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดกันเหลือเกินเพราะพวกเขายังไม่สามารถสะกดคำว่าชนะได้เลยหลังจากที่ลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกไปแล้วสองแมตช์แต่ในรายของปีศาจแดงค่อนข้างอาการหนักเนื่องจากพวกเขาแพ้เรียบวุฒส่วนหงแดงเสมอสองแมตช์ฉะนั้นในแมตช์นี้ต้องบอกเลยนะว่าดีกรีความเดือดคงเพิ่มเป็นทวีคูณเพราะทั้งสองทีมต้องการสามแต้มอย่างมากเพื่อให้ทีมกลับมาสู่เส้นทางที่เหมาะสมและเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจอีกด้วยดังนั้นชัยชนะในศึกครั้งนี้อาจจะเป็นจุดหักเหกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้ ดิวกาซิมิโร่ซบแมนยูกระทบชิ่งส่งผลร้ายต่อลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศยืนยันบรรลุข้อตกลงคว้าตัวกาซิมิโร่กองกลางดีกรีทีมชาติบราซิลมาจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวรวมโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอยู่ที่ราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทโดยเหลือเพียงแค่เปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้น ขณะที่มาก้านะครับสื่อชื่อดังในประเทศสเปนรายงานมาว่าราชันชุดขาวจะนำเงินเจ็ดสิบล้านปอนด์ที่นำได้ไปซื้อจูดเบลลิงแฮมกองกลางดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้ามาแทนที่ในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลในช่วงเปิดตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งถือว่าเป็นข่าวร้ายถึงลิเวอร์พูลอีกด้วย ในซีซั่นนี้แม้เสียกาซีเมโร่ไปแล้วแต่คาร์โลอันเชลติกุนซือเรอัลมาดริดยังพอใจกับขุมกำลังในแดนกลางที่เหลืออยู่ทั้งโทนี่โครส ลูก้าโมริช ฟาเรดิโก วานเวเด ออเรียงซูอามานีและเอดูอาโด กามามิกาทำให้คงจะไม่เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามนะครับทั้งโทนี่โครสและโมริชมีอายุมากแล้วส่งผลในปีหน้าราชันชุดขาวล็อกเป้าดึงจูดเบลลิงแฮมมาร่วมทีมซึ่งคาดการณ์กันว่าจะต้องแย่งกับอีกหลายทีมหลังดาวเตะในวัยสิบเก้าปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบ หนึ่งในทีมที่มีข่าวออกมาอย่างได้ตัวเบลลิงแฮมมาสักพักก็คือลิเวอร์พูลของเราหลังจากเก้นคล็อปกุนซือหงแดงชื่นชอบในฝีเท้าที่ยิงให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูและทำได้ถึง สิบเก้า แอสซิสต์จาก เก้าสิบสี่ เกมในทุกรายการแต่จากการที่เรอัลมาดริดพร้อมร่วมวงไล่ล่าตัวด้วยทำให้หงแดงจะต้องเจองานยากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ